มาเพื่อนๆ ตำส้ม คลายเครียด กินตำส้มคลายเครียดกัน ฉันเครียดฉันก็เลยอยากกินตำส้ม ปะกอมันแพงแพง ปะกอลูกละห้าร้อย เก้ายูโรสิบยูโร ดอกกระเจียวอยู่บ้านกำละสิบไม่กิน มาถึงนี่ ห้ายูโร คูณสามสิบเก้าเข้าไป ร้อยร้อยแปดสิบ อยากกิน อยู่กับปัจจุบันดอกกินซะ มันจะเรื่องเครียดๆทุกคนแหละเนาะ ใครจะก็เครียด หกสิบแล้วปล่อยวางซะ ตายหนีจากมันแหละอะไรก็ มา กินด้วยกันเพื่อนๆยายกระเจี๊ยบ ดอกกระเจียว ผักบุ้ง ลวกเข้าไป แล้วก็ยอดฟักทอง วันนี้ ร้านเอเชียเขามีครบทุกอย่าง อืมสตอ กินเข้าไป เห็นเขากินคืออร่อยหลายเนาะ เลยอยากทำแบบเขา ใช้ถั่วด้วย ข้าวก็มีแต่ว่ามันไม่อร่อย กินมือมันถึงจะอร่อย อืม อยู่บ้านเองไม่กินนะเนี่ย น่ะ ดอกกระเจียวเนี่ย กำละสิบก็ไม่กิน มานี่ร้อยเก้าสิบอยากกิน อืม จักมีประโยชน์ ยอดฟักทอง กับผักบุ้ง ผักกระจาดนึงแกเอ้ยดูเถอะ สตอ เห็นเขากินหลายก็เลยเอาอย่างเขา ลวกละ เฒ่าแล้วแหละเลิกเครียดเลิกคิด เด็กน้อยมันยังรู้ซาซาให้มันเครียดไป อายุของเองตายวันตายพรุ่ง อยากเครียดมันดอกความดันที่ตามหา มาเด้อเพื่อนๆกินด้วยกันเด้อ มากินด้วยกันกับยายแมว in Finland แซ่บ อืม คักเอาอย่างเขา กินแบบเขา เห็นเขากินน้ำลายไหล ดูคลิปกินก่อนนอนทีไรแม่เจ้าหิวข้าวหิวตำส้ม อ่ะ ครับแซ่บ หวาน ซื้อมาสดๆ แก้เผ็ด แตงโมแก้เผ็ด อวด <laughs> สงสารเนาะ อวด มีอะไรกินก็อวด ชีวิต ต่างบ้านต่างเมือง มีผักบุ้งมียอดฟักทอง อีหลาซะแล้วเนี่ยมีมดวันนี้เต็มเลยเจ๊ ของเขา ผักเขา กินข้าวไม่อร่อย ต้องกินมือ หมูยังไม่บี้เลย ไม่ค่อยจากแล้วหมู หิวผัก อายุมากแล้วเขาไม่ให้คิด อยากกินอะไรก็กิน ตายวันตายพรุ่งเนาะ อืม สตอมันเข้ากันเนาะแกเนาะ จากกันไปเพื่อนๆอร่อย มา ดอกกระเจียว จิ้มตำส้ม อยู่บ้านเรา สิบบาทไม่กิน อยู่นี่ร้อยเก้าสิบฟาวแย่งกัน จากกันไป ขอให้มีความสุขนะคะ ทุกๆท่าน อย่าเจ็บอย่าจนอย่าเครียดเด้อ อยากกินอะไรก็กิน ตายวันตายพรุ่งเนาะบ๊ายบายค่ะ